สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีคลิปที่มีสาระมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่อง grip แต่งปืน ซึ่งมันเป็นคำถามโลกแตกมากเลยนะฮะมีคนถามผมมาเยอะมากว่า grip นั้นดียังไง grip นี้ดียังไงเพราะอะไรพี่ถึงชอบใช้ grip นี้อะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับคุณสมบัติของ grip แต่ละชนิดนะครับแล้วก็จะบอกว่า grip แต่ละชนิดนะครับเหมาะกับปืนอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ากดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน5นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้ add ไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Game โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องซ้อมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ grip ทั้งหมดของ PUBG Mobile นะครับที่ผมเอามานะครับเรามาเริ่มที่ grip แรกกันเลยนะครับผม grip มือหน้าสามเหลี่ยมหรือว่าสามเหลี่ยมเก่านะครับลด recoil แนวราบและเพิ่มความเร็วในการสลับเป็นการเล็งจากศูนย์เล็งให้เร็วขึ้นข้อดีของ grip นี้นะครับก็คือว่ามันจะทำให้เราเข้า scope ไวนะครับแล้วก็ลด recoil แนวราบอ่ะอันเนี้ยหมายความว่ามันจะช่วยให้ปืนส่ายซ้ายขวาน้อยลงนะครับแต่ข้อเสียของมันคือมันจะไม่ช่วยลด recoil ในแนวตั้งนะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะไม่ช่วยในการดีดขึ้นลงของปืนนะครับจะช่วยในเรื่องการส่ายของปืนมากกว่านะครับ grip ต่อไปนะครับก็คือ grip ตรงนะครับ grip ตรงจะเป็น grip ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดคุมปืนมากที่สุดนะครับเพราะว่า grip ตรงนะครับจะช่วยลด recoil แนวดิ่งนะครับลด recoil แนวดิ่งก็คือจะช่วยลด recoil แนวตั้งนะครับทำให้เราคุมปืนง่ายขึ้นนะครับในการลากนิ้วหรือว่ากด gyro ลงนะครับผมใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็แนะนำให้ใช้ grip นี้นะครับ grip ต่อไปนะครับด้ามจับน้ำหนักเบานะครับเพิ่มความเร็วและความนิ่งในการยิงหลังจากเริ่มวิ่งขึ้นอย่างมากฮะ What? ทำไมเขาแปลแปลกๆวะคลิปนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนเขาเอามาใช้สเปรย์ปืนนะครับจะเห็นส่วนมากนะครับในปืนเคาะมากกว่านะครับมันจะทำให้เวลาเรายิงไปนะครับเป้ามันจะดีดกลับลงมาไวกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ grip นี้กับปืนเคาะนะฮะต่อไปเลยนะครับ grip แดงนะครับลด recoil ลดเวลาฟื้นฟู recoil ลดความนิ่งลงเมื่อยิง grip นี้นะครับมีความสามารถก็คือจะช่วยลด recoil ทั้งแนวตั้งแล้วก็ซ้ายขวาเลยครับแต่จะลดอย่างละนิดหน่อยนะครับประมาณนี้ครับต่อไปครับศูนย์เล็งเลเซอร์นะครับ grip นี้นะครับเหมาะกับการยิงโดยที่เราไม่เข้า scope นะครับในการยิงในระยะประชิดนะครับพูดง่ายๆนะครับเช่น Beryl M762 เนี่ยนะครับเวลาเรายิงโดยที่เราไม่เข้า scope นะครับลูกกระสุนมันจะกระจายมากกว่า M4 นะครับ grip เลเซอร์เนี่ยสามารถเอามาช่วยให้ Beryl อ่ะเวลายิงโดยที่ไม่เข้า scope มันจะทำให้ลูกกระสุนเกาะกลุ่มกันนะครับลูกกระสุนจะไม่ค่อยกระจายนะครับต่อไปนะครับ grip สามเหลี่ยมใหม่นะครับหรือว่าด้ามจับหัวแม่มือนะครับ grip นี้จะช่วยในเรื่องการเข้า scope ไวนะครับแล้วก็ ช่วยในการคุมปืนนิดหน่อยนะฮะแต่ส่วนมากอ่ะคนที่จะมาใช้จะเป็นพวกที่แบบ attacker ใส่ Beryl อย่างเงี้ยครับในระยะประชิดไม่ทำให้เราเข้า scope ไวนะครับแต่จะคุมปืนยากครับมันก็จะใช้ทักษะในการคุมปืนพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคุมปืนเก่งแล้ว ผมแนะนำให้ใช้นะครับเนี่ยด้ามจับหัวแม่มือ แล้วก็ grip สามเหลี่ยมเก่าอะครับสองอันนี้ครับผมแนะนำเลยนะครับแต่มือใหม่ผมแนะนำ grip ตรงนะครับหรือไม่ก็ grip แดงก็ได้ grip แดงอาจจะช่วยลด recoil ทั้งแนวดิ่งก็คือขึ้นลง แล้วก็ลด recoil แนวราบด้วยนะครับซ้ายขวาแต่ว่าลดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับไม่ได้มีอันไหนแบบว่าชัดเจน ส่วน grip M4 ที่ผมใช้นะครับผมจะใช้อยู่2 grip นะครับก็คือ grip สามเหลี่ยมเก่ากับสามเหลี่ยมใหม่เดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูนะครับคูณ3กับ red dot นะฮะเอา red dot ก่อนเดี๋ยวผมจะถอด grip ก่อนนะครับอันนี้คือการซูมแบบปกตินะครับ อ่ะอันนี้เราใส่ grip เนี่ยครับมันจะเข้า scope ไวขึ้นนะครับ แต่ grip สามเหลี่ยมใหม่อ่ะมันจะเข้า scope ไวกว่า grip สามเหลี่ยมเก่านิดหน่อยนะฮะเท่าที่ผมรู้สึกนะครับลองใส่ scope ไกลดูนะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมเก่านะครับนี่สามเหลี่ยมใหม่ เห็นไหม มันจะเข้าไวกว่านิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครคุมปืนเก่งแล้วนะครับ grip เนี้ยดีเลยนะฮะ เข้า scope ก่อนเราก็ได้ยิงเขาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ เห็นไหม อันนี้สามเหลี่ยมเก่า สามเหลี่ยมเก่าอ่ะจะคุมปืนง่ายกว่าสามเหลี่ยมใหม่นะครับแต่สามเหลี่ยมใหม่จะทำให้เราเข้า scope ไวกว่านะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผมต่อไปนะครับ grip แท่งนะครับ grip ตรงนะครับ เนี่ยมันคุมปืนง่ายมากเลยนะครับ grip ตรงเนี่ยคือมันจะทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยในการลากนิ้วเยอะหรือว่ากด gyro ถ้ามือใหม่อ่ะผมแนะนำเลยนะฮะเหมาะกับมือใหม่มากเลยนะครับผม grip ที่เหมาะสำหรับ Beryl อ่ะผมคิดว่า grip ตรงครับกับเลเซอร์แล้วก็สามเหลี่ยมใหม่สามเหลี่ยมใหม่จะเป็นแบบว่าอารมณ์ attacker เล่นนะครับสมมติว่าเราเห็นศัตรูนะครับในระยะอย่างนี้นะครับ เราเห็นศัตรูปุ๊บเรากดยิง เนี่ยมันเข้า scope ไวครับแล้วมันจะยิงเขาได้ก่อนนะครับ แต่มือใหม่นะครับผมยังไม่แนะนำให้ใช้ grip นี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ grip ตรงก่อนนะครับผมแล้วก็เลเซอร์ครับผมเลเซอร์เวลาเรายิงระยะประชิดอะลูกกระสุนมันจะเกาะกลุ่มมากกว่าเราไม่ได้ใส่เลเซอร์นะครับยิงโดยที่เราไม่เข้า scope นะฮะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับถอดเลเซอร์ก่อน สังเกตนะครับ อันนี้ใส่เลเซอร์ เห็นไหมฮะลูกกระสุนนะมันจะเกาะกลุ่มมากกว่าเดิมนะครับ Attacker ที่เป็นสายระยะประชิดแบบว่าไม่เข้า scope ผมก็แนะนำนะครับว่าดีครับดีเลยกับ Beryl นี่ very good เลยครับเพราะว่า Beryl ลูกกระสุนมันกระจายนะครับแต่ว่ามันเป็นปืนที่แรงมากแล้วก็ยิงเร็วระยะประชิดนี่แบบโอ้โหอย่างโหดส่วน M4 ผมบอกไปแล้วนะครับว่าของแต่งที่ผมใช้ก็มีสามเหลี่ยมใหม่สามเหลี่ยมเก่าแต่เรามาดูปืนเคาะกันบ้างนะครับแต่ผมจะเลือกเป็น SKS แล้วกันนะครับที่ผมบอกว่า SKS อ่ะเหมาะกับ light grip นะครับหรือว่าด้ามจับน้ำหนักเบานะฮะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ใส่ grip นะฮะสังเกตเป้านะครับ อ่ะอันนี้ผมลองใส่ grip ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เป้ามันจะลงมาที่เดิมนะครับ เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้คุมปืนเลยนะครับผมลองยิงนัดเดียวปึ้ง เห็นไหม เป้ามันดีดกลับมาที่เดิมนะครับอ่ะลองถอดดู เห็นไหมฮะ เป้ามันไม่กลับ อ่ะลองดู grip แท่งกันบ้างนะครับ อ่ะในปืนเคาะนะครับ grip ที่ผมแนะนำนะครับมีอยู่2 grip ก็คือ grip แท่งกับด้ามจับน้ำหนักเบานะครับใช้ได้เหมือนกันนะทั้ง2อันเลยนะครับ เห็นไหมส่วนปลายปืนของปืน AR นะครับมันจะมีอยู่3อย่างนะครับเรามาเริ่มมาที่ Compen นะครับ Compen จะช่วยลด recoil แนวราบกับ recoil แนวดิ่งนะครับก็คือว่ามันจะช่วยลด recoil ทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนเลยนะครับ Compen เนี่ยจะช่วยในการคุมปืนนะครับดีที่สุดของ3 grip นี้นะครับข้อเสียของ Compen คือเวลาเรายิงในหมอกหรือว่าเรายิงใน smoke แสงที่กระบอกปืนที่เรายิงออกไปนะครับมันจะเห็นชัดครับเพราะว่ามันไม่ได้เก็บแสงนะฮะส่วนอันนี้นะครับปลอกลดแสงนะครับหรือว่า flash hider นะฮะมันจะช่วยทำให้แสงเวลาเรายิงใน smoke หรือว่าเรายิงในหมอกอะไรอย่างนั้นนะครับแสงปลายปืนอ่ะมันจะไม่เห็นนะครับอันเนี้ยจะทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าเรายิงจากตรงไหนนะครับแล้วก็ช่วยลด recoil แนวราบกับ recoil แนวดิ่งลงเล็กน้อยเหมือนกับ Compen นะครับแต่ Compen จะช่วยลดเยอะกว่านะครับแต่ flash hider จะช่วยลดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับมือใหม่ก็ใช้ Compen ก็ได้ครับมันจะช่วยให้เราคุมปืนง่ายขึ้นนะฮะสุดท้ายก็คือเก็บเสียง AR นะครับอันนี้จะเป็นสาย silent นะคือแบบสายซุ่มยิงยิงให้ศัตรูไม่รู้ตำแหน่งเรานะครับมันจะช่วยเก็บเสียงปืนทำให้ศัตรูหาเรายากขึ้นนะครับแล้วก็การยิงในหมอกกับการยิงใน smoke อันนี้ก็จะไม่มีแสงปืนเช่นเดียวกับ flash hider นะครับอันนี้เหมือนกันแต่ข้อเสียก็คือไม่ได้ช่วยในการคุมปืนเลยนะครับอันเนี้ยผมจะลองยิงให้ดูนะครับอันนี้เก็บเสียง เห็นไหมฮะมันจะกดปืนยากนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับโอเคครับเรื่องของแต่งที่ผมจะมาแนะนำก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดไปตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าผมพูดตรงไหนผิดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าอันนี้มันเป็นยังไงพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ช่วยๆกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนมีความรู้เยอะขนาดนั้นนะครับผมอธิบายตามประสบการณ์นะครับแล้วก็จากที่ผมไปหาข้อมูลมาด้วยนะครับแต่ทุกข้อมูลมันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนสร้างเกมนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมล่วงหน้านะครับถ้าเกิดว่าผมอธิบายอะไรตรงไหนผิดพลาดไปนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาแนะนำก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็คือก่อนที่เราจะเล่นนะครับการเข้าห้องซ้อมมาฝึกยิงเป้าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นการวอร์มนิ้วเรานะครับจะช่วยทำให้เราเล่นในแมตช์จริงๆอ่ะคล่องขึ้นนะครับอันนี้คือจำเป็นครับผมเห็นนักแข่งส่วนใหญ่หรือว่าใครหลายๆคนนะครับก็จะเข้ามาห้องซ้อมก่อนจะเล่นจริงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับยิงให้มันคล่องให้นิ้วมันเข้าอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าผมไม่เคยทำเลยนะเวลาที่ผม stream อ่ะผมก็เข้าเกมเล่นเลยเพราะผมขี้เกียจครับ <laughs> แต่ว่ามันคือเรื่องที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาวอร์มก่อนอ่ะมันก็จะทำให้เราเล่นดีขึ้นในแมตช์จริงๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย